หลังจากโดนเซอร์ไพรส์จากทีมงานด้วยการพาไปดูโรงแรมหรูหรากันมาแล้ว ทีมซุปตานกขมิ้นของเราก็โดนจับขึ้นรถตู้ โดยไม่รู้ว่าค่ำนี้จะไปนอนที่ไหนแหมแต่ละคนก็คาดเดากันไปต่างๆนานาครับ
เมื่อกี้ดีแล้วนะไม่ควรมีดีกว่านี้แล้ว
มันจะเลวกว่านี้เยอะหนูว่า
หรอ
หรือว่ามันจะตรงข้ามกับเมื่อกี้ฮะ
คือหนุ่มกลัวอย่างเดียวอ่ะพี่หนุ่มกลัวเป็นไอ้โรงแรมผีสิงอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมีผีอ่ะ
มันไม่มีผีสิงแต่ว่าพี่กลัวสกปรก
สกปรกอยู่ได้พี่แต่ว่าผีสิงหนุ่มอยู่ไม่ได้พี่
จะสกปรกไหม ว่า
ครับอยู่ที่ไหนฮะตอนเนี้ย
ห้าแยกพระพาชัย
ครับเกือบถึงแล้วครับ
เกือบถึงแล้ว
เกือบถึงที่ไหนห้าแยกมาชัยเหรอ นี่เราไปที่ไหนเนี่ยเราเราเดินทางไปไหนเนี่ย
อ๋อไม่จอดแล้ว
เฮ้ยจอดแล้วเหรอ
เฮ้ย
ลงตำรวจเหรอ
บ้านะพี่นอน
หรือปอเต็กตึงตรงนี้มีปอเต็กตึงนะ
วัดค่ะ
ว่านี่ไงว่าแล้วไง
หรือว่าคณิกา
เฮ้ย
วัดคณิกาเหรอ
ว่าแล้วไง ว่าแล้วไงว่าแล้วไง
เฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่ากลัวเลยแหละ
พี่หนุ่ม
พี่ตุ๊กกี้อะ
ที่พักกันหรือเปล่าพี่หนุ่ม
ฮะ
ถูก
อะไรอ่ะ
มันคือห้อง
อ่ะพูดมาที่ห้องอะไร
พระพุทธ
เปิดเลยอยากรู้
เฮ้ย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 
เปิดเลยนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ศูนย์การเรียนรู้
เธอต้อง ศูนย์ข้อมูลและการเรียนรู้สอนอพระพลาชัยสอง
อันนี้เหรอเรามาโรงพักเหรอ
เอาเลย หนูทำอะไรผิด
ช่วยช่วย
หนูเป็นคนไทย
ไม่แล้วไปนอนไหนเนี่ย
อืม
ฮะ
ใช่ป่ะ
หมายความว่าไงอะไม่เข้าใจอ่ะนอนในคุกเหรอ ฮะ นี่แต่ว่าสถานีตำรวจสวยมากเลยนะดูเป็นจีนจีนไม่ต้องเข่าอ่อนหรอกอีนี่เข่าอ่อน
หนูว่ายังไงก็ดีกว่ากับฝั่งนู้นนะคะพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ โอ้ยสะอาดจังเลย
สวัสดีครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
เขาจะพา พาไปหาผู้กำกับ
พาผู้กลับข้างบนเหรอคะ ชั้นสามเอาแล้ว
ไม่แล้วแล้วแล้วคือคือ
คือหนูอยากรู้ว่าเกี่ยวอะไรกับสถานีตำรวจพระปราชัยสองหนูอยาก
เออ
นั่นน่ะสิ
รู้มาก
คือจริงๆผมต้องมาหาโรงแรมนอนกันนะฮะไม่ไม่ทำไมถึงมานอนที่เนี่ย
ฉันก็งงอยู่เนี่ย ฮะ
อะไรคะ
ฮะ
ผู้กับแทงเรื่องเอาแล้วใครเคลียร์ที่นี่ใครจะเคลียร์
แข่งเรื่องมา
หนูบัตรประชาชนหนูก็ไม่ได้หายนะบอกตรง
นี่พี่เป็นตำรวจจริงปะเนี่ยยศอะไรครับ
ก็ดูสามดาว
ต้องไม่ติดตามดาวรัฐตำรวจเอกใช่ไหมผมขอดูบัตรก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีแต่ตำรวจขอดูบัตรเรา
เราต้องขอดูบัตรไม่รู้ว่าทีมงาน
มีที่ไหนขอดูบัตรตำรวจ
ทีมงานมันหลอกหรือเปล่า จริงๆไม่ได้เป็นตำรวจจริงป่ะครับไม่ได้มาหลอกพวกผมนะ โอ้โหเริ่มรู้แทงกันหมดแล้วเนี่ยเอาไปไปเชิญครับ
เอาแล้ว ค่ะชั้นสามเอาแล้ว
สวัสดีครับ พี่เป็นตำรวจจริงป่ะครับ ดูเองอีก
ว้าย
ดูเอาเองดูเอาเอง
กล้า
ไม่ไม่กล้ามีเรื่องแล้ว
กล้า กล้านะ
หน้าตึงเลยนะคะ
อีหนุ่มกล้านะ
โอ้โหนี่เครียดเลยเนี่ย
ห้องผู้กำกับ
เอาเรา
สวยมาก
เข้าไปก่อนเลยพี่มาพี่มาพี่มาเข้าไปก่อน
ผู้กำกับหน้าตาดีมากเลย ค่ะโอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะครับ
สวัสดีค่ะ
มารบกวนแต่มารบกวนเรื่องอะไรยังไม่ทราบเลยนะ
ยินดีต้อนรับครับ โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เอาแล้ว
ครับ
คือผมผมมาถ่ายรายการกันนะฮะแล้วก็ทีมงานบอกว่าให้มาหาที่นอน
ครับ นั่งได้นะครับครับ
ให้มาหาที่นอนกันแล้วก็ยังไงก็ไม่ทราบแล้วก็เขาพามาที่เนี่ยครับ
ครับ
ไม่รู้ความหมายว่าคืออะไรครับ
คงให้มานอนที่นี่มั้งครับคงให้มานอนที่นี่มั้งครับ
ฮะ
จริงเหรอทำไมนอนที่นี่ได้เหรอคะ
ให้มานอน ก็นอนที่นี่ได้ฮะที่นี่
นอนที่ไหนฮะใน
โรงพักเรามีที่นอน
จริงเหรอ
ครับ
นอนที่โรงพักเนี่ยเหรอครับ
ครับ
มันมีแต่ในคุกเท่านั้นนะ
ก็เดี๋ยวพาเดี๋ยวผมพาทัวร์ฮะ
ใน จริง
นอนได้นอนได้ที่นี่ อันนี้
เห็นปุ๊บจากห้องขังเลย
นี่เห็นไหมมีแอร์ของเรามีแอร์เย็นสบายดูสภาพก็นอนได้นะฮะพอนอนได้ครับพี่ม้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นอนได้นะครับพี่ม้า
ฮะนอนได้นอนในนี้เหรอครับ
อุ้ย
ได้ไหมฮะพี่หนุ่มพอไหวนะ
โอ้โห
พอไหวไหม
ผู้กำกับครับ
ปิดแอร์สบายนะนอน
เป็นห้องเป็นห้องขังที่มีแอร์
ติดแอร์ติดแอร์เราเปิดไป
ห้องขังติดแอร์
ครับจริงๆไม่ใช่หรอกเราก็ปิดแต่ว่าเวลาเปิดแล้วก็ห้องห้องของเราสะอาด
มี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 
วันนี้มีมีไหมครับสิบเอ็ดมีมีผู้ต้องหาไหม
มี มี มีผู้ต้องหาด้วยเหรอ
มีหนึ่งคนข้อข้อหาอะไรครับ
นี่ไงดูสิมีมีอยู่ใน
ของกล้องวงจรปิด
อันนี้มีกล้องวงจรปิดครับ กล้องของเรามีสิบสิบเอ็ดกล้องอ่าให้ดูผู้ต้องหาได้เนี่ยหนึ่งคนก็ผิดเรื่องอะไรครับข้อหาอะไรครับ
ใจ
เมาสุรา
เมาสุรา
มา
เมาสุราอาละวาด
อ่าแล้ว
ขับรถ
ขับรถขับรถอ๋อ
<laughs> ขับรถเมาสุรา
พี่หนุ่ม
ขับรถ
เดี๋ยวผมพาลงไปดูข้างล่างครับห้องสอบสวน
ดูดูด้วยแน่นอนแน่นะ
ไป
เดี๋ยวได้มานอนครับ
ข้างในก็ติดแอร์เหรอ
ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่นอนครับ
ข้างในก็ติดแอร์เหรอ
ก็เปิดอ่ะไม่ไม่ไม่ติดครับ
อ๋ออ๋อไม่ข้างในไม่ติด
ครับมีพัดลมติดแต่ตรงนี้ฮะแต่เวลาเราเปิด
เอ๊ะเหมือนอยากนอนตรงนั้น
ไม่เอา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 
เดี๋ยวผมพาลงไปดูห้อง
ค่ะค่ะ
รับแจ้งความ
อ๋อ อันนี้สวยมาก
สวยไหมครับคืออันนี้เรา เราเราเมื่อก่อนเราไม่ใช่เป็นแบบนี้ผมพอมาอยู่เนี่ยผมต้องการที่จะให้กลมกลืนกับวัฒนธรรมเขาเนี่ยเราต้องมีภาษาจีนไว้เราต้องมี
ก็คือมันอยู่ย่านไชน่าทาวน์ก็เลยต้อง
โรงพัก ใช่ใช้หน้าทาว
และหลังจากที่ท่านผู้กำกับเลี้ยงกาแฟกันคนละแก้วแล้วก็พาขบวนนกขมิ้นเข้าสู่บริเวณห้องสอบสวน ซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยเกิดเซนส์อะไรขึ้นมาก็ไม่ทราบครับ ถึงกับออกปากถามผู้กำกับด้วยคำถามนี้
พี่ครับ
เนี่ยเนี่ยอันนี้
สอนอพระพลาชัยนี่ที่ว่าจับกุมารทองมาป่ะ
ของพี่ม้า
เราไม่เราไม่ได้จับเกิดทางตำรวจจับมาส่ง
อ๋อ
ตำรวจจับกุมารทองมาส่งที่ที่ว่า
ครับ
ที่
จับซากกุมารทองมาไว้ที่นี่
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็มีเด็กเสียงเด็กมีคนได้ยินเสียงเด็กร้อง
ใช่ครับ
นั่น
ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวก่อนนะฮะแล้วแล้วตอนนี้ยังอยู่ไหมฮะ
ไม่ให้เขา ตอนนี้ฮะอยากอยากเห็นใช่ไหม
โอ้ยแสดงว่าอยู่อะสิ
ยังอุ้ย
เพราะว่าเรากลับมา
โอ้ย
แสดงว่าอยู่อะสิ
ยังยังอยู่อะฮะยังอยู่ไหม
ครับ
ยังอยู่ที่ไหนครับ
ครับนี่ฮะ
เฮ้ยพี่เดียวเฮ้ยพี่เดียว
ไม่มีอะไรครับ เพราะว่าเราเพิ่งตรวจพิสูจน์เสร็จแล้วก็กลับมานะครับ ตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเอาออกมาดูได้นะ เรารอรอที่จะส่งเอานำนำผู้ต้องหาเนี่ยส่งศาลส่งอัยการแล้วก็ฟ้องศาลพรุ่งนี้นะครับผลพิสูจน์ออกมาเป็น บีอกนะฮะซากนี้นะครับที่เป็น ซากศพทารกนะครับอายุ เจ็ดถึงแปด เดือน
พี่พี่ผู้กำกับ
เราก็จะฟ้องผู้ต้องหาข้อหาเนี่ยนะ
เชื่อไหมว่าว่าว่าผมเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่แบบผมอยากเลี้ยงกุมารทองมากเลยนะจริงๆแล้วว่าเนี่ยผมให้ดูเลยว่าผมอะ ผมมาพกไว้อย่างนี้เลยนะ เนี่ยผมพกอย่างนี้เลยนะเนี่ยผมจะพกลูกกุมารทองอย่างเงี้ย
อ๋อคืออันนี้เป็นเป็นกุมาร
เออเป็นกุมารทองที่เขาทำทำกันขึ้นมาคือจะพกติดเอาไว้ตลอดเลย
ที่ทำ ครับ
แต่อันนี้ของจริงเนี่ยเพิ่งเพิ่งเคยเห็นเนี่ยแต่คือพอพอเห็นพี่กุมารอย่างนี้แล้วจะนอนที่นี่เหรอครับแล้วจะได้ยินเสียงพี่กุมารร้องหรือเปล่าคืน
เพราะ เพราะ เราไม่มีปัญหา ไม่ ไม่มีปัญหา
จะได้ยินหรือไม่นี่ก็ต้องตัวใครตัวมันเว้ยไม่ใช่ ก็คงต้องลุ้นระทึกกันต่อไปครับ แต่ที่แน่ๆ ถอยหลังไม่ได้แล้วล่ะครับค่ำนี้ทุกคนต้องนอนค้างคืนกันที่สอนอพลับพลาชัยสองร่วมกับน้องๆกุมารทองแน่ๆ คุณผู้ชมเองก็เหมือนกัน อย่าเพิ่งหนีไปไหน อยู่สยองขวัญร่วมกันก่อนนะครับ